มาอีกแล้วครับฝนวันนี้ มืดมาอีกแล้วเช้านี้ มีทั้งแดดทั้งฝนปนกันนะครับในแต่ละวัน บางวันก็ ฝนมาและแดดออก แล้วก็แดดออกมาสักพักหนึ่งก็ฝนมา อากาศหน้าฝนครับ เป็นไปหมดแล้ว ต่างประเทศหนักกว่าเราเยอะครับ เมืองไทยถือว่าดีแล้วนะ ถือว่าโชคดีสุดๆแล้วครับ ฝนก็ไม่เยอะ หนาวก็ไม่มาก พายุก็ไม่เข้าเยอะครับ แผ่นดินไหวก็มีนิดหน่อย นานทีปีหนจะมาสักทีครับ เราถือว่าเราโชคดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้เด่นดังร่ำรวยเหมือนประเทศอื่นๆนะครับ แต่ว่าประเทศเราก็มีความสุขสงบ อาจจะมีเหตุบ้าง เป็นธรรมดาของคนหมู่มากนะครับ ที่อื่นหนักกว่าเราเยอะครับ อดอยากปากแห้ง น้ำท่วมพายุ พัดถล่ม แผ่นดินไหว แต่เมืองไทยยังอยู่กันสบายๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีระเบียบวินัยมากมาย แต่ก็อยู่ร่วมกันได้ครับ เป็นเรื่องปกติของคนหมู่มากครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ ฝนตกมาทั้งคืนเมื่อคืน ฟ้าเปิดมาหน่อยนึง แต่ว่า ก็ทำท่าจะมาอีกแล้วครับ เมฆฝนดำมาอีกแล้ว อัปเดตกันนะครับ เช้านี้ เช้าวันเสาร์ครับผม สู้งานกันต่อไป วันไหนๆเราก็ทำงานครับ <laughs> มีงานทำเป็นเรื่องที่ดี ชีวิตต้องทำงานครับ ถ้าไม่มีงานทำก็แย่ ไม่มีรายได้ครับ ทุกคนต้องเลี้ยงชีพ จัดไปครับ สู้กันต่อไป สู้ต่อไปนะ ทาเคชิ